อุบัติรักกลสวรรค์ บทที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด เวินยาฉีมองทุกคนที่อยู่ในห้อง ไม่พูดสิ่งใดแล้ววิ่งออกไป เพราะเป็นเรื่องน่าอับอายในห้องโถงแห่งนี้ นอกจากแม่นมหวังผู้เป็นสาวใช้คนสนิทของฮูหยินผู้เฒ่าแล้ว ก็ไม่มีบ่าวไพร่คนใดอีก ครั้นเห็นเวินยาฉีวิ่งออกไปเช่นนั้น บรรดาคุณหนูสูงศักดิ์ที่ถูกอบรมกิริยาอยู่ในสถานที่ดีงาม ย่อมได้แต่ยืนเบิกตามองอย่างตกตะลึง มีเพียงเจินเมี่ยวที่นับว่าว่องไวยิ่ง นางลุกขึ้นวิ่งตามไปทันที เมื่อวิ่งออกมาถึงด้านนอก ก็เรียกไปหลิงและชิงเกอที่อยู่ห้องด้านข้าง ชิงเกอ เจ้าวิ่งเร็ว รีบไปตามคุณหนูเวินกลับมาเร็วเข้า เจ้าค่ะ ชิงเกอรับคำแล้ววิ่งออกไปทันที ทั้งที่รูปร่างอ้วนกลม แต่สองขากลับมีแรงมหาศาล ฝีเท้าว่องไวคล่องแคล่วยิ่ง ใช้เวลาเพียงไม่นาน นางก็ตามจนทันเวินยาฉี และแบกนางขึ้นบ่ากลับมา เมื่อมาถึงตรงหน้าเจินเมี่ยว ก็วางนางลงพื้น ดุจปักต้นหอมกระนั้น เจินเมี่ยวไม่มีรอยยิ้มบนใบหน้าแม้แต่น้อย ญาติผู้น้อง ครานี้เจ้าคิดจะไปที่ใดหรือ เวินยาฉีมิเคยมีสติเท่านี้มาก่อน นางจึงรู้ดีว่าหากมิพูดให้ชัดเจน ก็ไม่มีทางผ่านด่านเจินเมี่ยวไปได้ จึงได้แต่สงบอารมณ์ตนลงก่อน ญาติผู้พี่ ข้าจะไปถามนางสารเลวเจินจิ้งดูสักหน่อย เจินจิ้งหรือ ใช่ ญาติผู้พี่ ข้าเลอะเลือนในครานี้ ก็เพราะนางเป็นคนทำ เจินเมี่ยวพิจารณาเวินยาฉีนิ่ง เมื่อเห็นดวงตากลมโตคู่นั้นเบิกกว้าง และมีสติ หลังผ่านความบ้าคลั่งชนิดหนึ่งมาแล้ว แต่ภายในใจกลับมิได้เกิดความสงสารอันใดขึ้นสักนิด ญาติผู้น้อง มีวาจาหนึ่งที่กล่าวว่า แมลงวันมิตอดดมไข่ที่ไร้รอยแตก ถามจริงๆเถิด มาถึงขั้นนี้แล้ว เจ้ายังคิดว่าปัญหานั้นเกิดจากผู้อื่นอยู่อีกหรือ เวินยาฉีมองเจินเมี่ยวอย่างไม่อยากเชื่อ ญาติผู้พี่ ท่านไม่เชื่อข้า ท่านคิดว่านางไม่ผิดอันใด เจินเมี่ยวถอนหายใจ นางคือนาง เจ้าคือเจ้า มันคนละเรื่องกัน เวินยาฉีน้ำตาไหลพรากออกมา แต่กลับกัดริมฝีปาก สกัดกั้นเสียงสะอื้นไว้ นางเอ่ยด้วยร่างสั่นเทิมว่า ข้ารู้ว่าข้าผิดไปแล้ว ความผิดนี้มิอาจเรียกคืนได้ ญาติผู้พี่ ถือว่าข้าขอร้องท่านเถิด ให้ข้าไปถามนางสักครา หากได้ถามนางแล้ว ข้าก็จะสบายใจ สบายใจหรือ ใช่ มิเช่นนั้น โทสะนี้คงฝังในใจข้าตลอดไป ข้าไม่ยินยอมเสียหรอก เจินเมี่ยวปวดหัว จนต้องนวดขมับตน แล้วพยักหน้าในที่สุด ได้ เช่นนั้นก็ไปด้วยกัน นางเองก็อยากรู้เหมือนกันว่าเจินจิ้งต้องการทำอันใดกันแน่ เมื่อพูดคุยกันอยู่นานเช่นนี้ เจินปิงและเจินอี้จึงตามมาทัน ครั้นเห็นเจินเมี่ยวพาเวินยาฉีไปหาเจินจิ้ง ก็รีบตามไปทันที ที่เรือนเซี่ยเหยียนนั้น เริ่มมีสีสันของวสันต์ฤดูแล้ว บนบันไดจัดวางกระถางดอกชาไว้นับสิบกระถาง ดอกของมันก็กำลังเบ่งบานเต็มที่ เจินจิ้งสวมเสื้อคลุมกันลมผ้าแพรขีบเงิน สีขาวแซมเขียวยาวคล่อมพื้น กำลังชมบุปผาด้วยท่าทีสง่างาม แต่กลับขับให้คนงดงามกว่าบุปผาเสียอีก ครั้นได้ยินเสียงคนมา นางก็ยืดตัวขึ้น แล้วหันไปชำเลืองมองด้านข้าง อย่างมิใคร่ใส่ใจนัก มุมปากห้อยแขวนไว้ด้วยรอยยิ้มจางๆ เหตุใดวันนี้จึงคึกคักนัก น้องสาวทั้งหลายต่างก็มากันพร้อมหน้า เวินยาฉีพุ่งเข้าไปหา เจินจิ้ง วันนี้เจ้าต้องพูดให้ชัดเจน ว่าเจ้าคิดทำร้ายข้าใช่หรือไม่ สาวใช้สองคนขวางเวินยาฉีไว้ คุณหนูโปรดหยุดก่อนเจ้าค่ะ นายหญิงข้ากำลังตั้งครรภ์ ร่างกายล้ำค่าดุจทองคำ หากชนกระแทกเข้าคงไม่ดีแน่ เวินยาฉีถูกขวางไว้ จึงหยุดอยู่แค่นั้น แต่ก็โกรธจนแทบกระอักเลือดออกมา นางเอ่ยด่าด้วยโทสะว่า ข้ารู้อยู่แล้วว่านางสารเลวเช่นเจ้า ต้องเป็นคนคิดทำร้ายข้า เจินจิ้งดีดนิ้วอย่างไม่ใส่ใจ แล้วเอ่ยด้วยใบหน้าคล้ายยิ้มคล้ายไม่ยิ้ม ญาติผู้น้องกล่าวเช่นนี้ คงไม่เหมาะสมกระมัง เจ้าเอาแต่พูดว่าข้าทำร้ายเจ้า อย่างไรก็ควรต้องมีหลักฐาน ข้าอยู่ดีๆ กลับเอาน้ำสกปรกมาสาดรถข้าเช่นนี้ ข้าคงยอมมิได้ เป็นเจ้า เป็นเจ้าที่บอกข้าว่า พบกันกับองค์ชายหก ที่เทศกาลชีซี ครั้นได้ยินนางเอ่ยถึงองค์ชายหก เจินจิ้งก็หน้าบึ้งขึ้นมาทันที ญาติผู้น้อง โปรดระวังการเอ่ยถึงเรื่องของพระบรมวงศานุวงศ์ด้วย ข้ากับองค์ชายหก พบกันที่เทศกาลชีซีจริง แต่มันเกี่ยวอันใดกับญาติผู้น้องเล่า ข้าบอกให้เจ้าเรียนอย่างอย่างนั้นหรือ เวินยาฉีถูกถามเช่นนี้ก็อึ้งงันไป ไม่ถูกต้อง ตอนที่นางเอ่ยถึงเรื่องนั้น สีหน้า น้ำเสียง ล้วนแฝงไปด้วยการให้กำลังใจ มิใช่เช่นนี้เสียหน่อย แต่ แต่การบอกให้เรียนอย่างนั้น นางก็มิเคยพูดจริงๆนั่นแล เวินยาฉีเพียงรู้สึกอัดอั้นหาใดเปรียบ นางกัดฟันเอ่ยถามว่า แล้วถุงหอมนั่นเล่า เจ้าสอนให้ข้าปักชื่อไว้ที่ด้านใน เจินจิ้งแค่นหัวเราะเสียงเย็น ญาติผู้น้อง ปีนี้เจ้าก็จะเข้าพิธีปักปิ่นแล้วกระมัง ข้าสอนเจ้าปักชื่อ เจ้าก็ต้องปักงั้นหรือ นั่นเป็นเพียงความเคยชินของข้าเท่านั้น เจ้ามาเลียนอย่างตาม แล้วเหตุใดจึงมาโทษข้าเล่า พูดถึงตรงนี้ก็เลิกคิ้วขึ้น ชำเลืองมองไปที่เจินเมี่ยวคราหนึ่ง แล้วเอ่ยว่า หากข้าสอนเจ้ากินอุจจาระ เจ้าก็จะกินงั้นหรือ เจ้า เจ้ามันน่านะ เจ้าเป็นคนชักจูง ให้ข้าทำเรื่องเหลวไหลนี้แท้ๆ ยามนี้กลับพูดจาไม่รับผิดชอบอันใดเสียแล้ว วนยาฉีพุ่งเข้าใส่นางอีก เจินจิ้งกลับยืนยิ้มบางๆอยู่ตรงนั้น ไม่เอ่ยวาจา มองสาวชายที่ติดตามตนมา ยืนขวางวนยาฉีไว้อย่างแน่นหนา แล้วชำเลืองมองเจินเมี่ยวที่มีใบหน้าปั้นยากคราหนึ่ง รู้สึกสะใจจริงๆ นางเป็นคนขององค์ชายหก ผู้ใดจะกล้าต่อว่านางอย่างเปิดเผย แต่เจินเมี่ยวเมื่อเกิดเรื่องเช่นนี้ขึ้น ก็ยากจะรับรองได้ว่าผู้คนจะมิย้อนไปถึงสาเหตุที่นางได้แต่งเข้าจวนเจิ้นกัวกง พี่สาม ท่านเป็นคนทำให้เกิดเรื่องนี้จริงๆหรือ เจินวี่เอ่ยถามด้วยสีหน้าบึ้งตึง เจินจิ้งหัวเราะแย่ๆ วาจานี้ของน้องหก ช่างแปลกประหลาดนัก เรื่องของข้าพวกเจ้าก็รู้ดี แล้วเหตุใดจึงมิเห็นกระทำเรื่องเหลวไหลเช่นนี้บ้างเล่า พูดพลางมองเจินเมี่ยวคราหนึ่ง แล้วถอนหายใจเอ่ยว่า แต่น่าเสียดายที่ญาติผู้น้องพำนักอยู่ที่จวนปัวแห่งนี้ ทำให้น้องสาวทั้งสองต้องพลอยลำบากไปด้วยแล้ว ฮ่า ข้าได้ยินมาว่างานมั่นหมายของน้องหกถูกกำหนดเอาไว้แล้ว ก็ขอให้อย่าเป็นเช่นข้าที่จู่ๆก็เกิดเรื่องตกน้ำอันใดนั่นขึ้นแล้วกัน ส่วนน้องห้า เจ้าก็ใจเย็นสักหน่อย รอให้ผ่านเรื่องนี้ไปสักปีสองปี คนลืมเลือนไป ข้าจะขอร้ององค์ชายหกให้ ไม่แน่ว่าพระองค์อาจจะช่วยหาคู่ครองที่ดีพร้อมให้กับน้องสาวได้ ฝ่ามือเจินปิงเต็มไปด้วยเหงื่อเย็น นางเผยอปากขึ้น แต่ก็พูดไม่ออก ในแววตาปกคลุมไปด้วยหมอกกลุ่มหนึ่งในทันใด เจินอี้จึงค่อยๆกุมมือนางไว้ เจินเมี่ยวเชิดคางขึ้น เหตุใดข้าจึงไม่ทราบว่าองค์ชายจะมากังวลใจกับการแต่งงานของคนในตระกูลขุนนางเล่า สีหน้าเจินจิ้งเปลี่ยนไปเล็กน้อย ลอบเอ่ยในใจว่านางสะเพร่าเกินไปแล้ว ความสนิทสนมขององค์ชายกับขุนนางนั้นเป็นเรื่องต้องห้าม องค์ชายหกกังวลที่สุดว่าคนจะกล่าวเช่นนี้ ต่อให้นางตั้งครรภ์แต่หากพระองค์ทราบเข้า เกรงว่าคงโกรธเคืองนางมากแน่ เจินเมี่ยวเดิมนั้นเป็นแค่คนโง่คนหนึ่ง คิดไม่ถึงว่ายามนี้จะปากคอเราะร้ายขึ้นมาได้ ได้ยินว่าคุณชายผู้สืบทอดดีต่อนางยิ่ง หรือตอนนี้กลายเป็นที่โปรดปรานไปแล้ว เจินเมี่ยวชำเลืองมองคราหนึ่ง ด้วยแววตาอันหยิ่งยโสนั้น แล้วเอ่ยแทงใจนางไปอีกว่า ทั้งที่มิได้มีความเกี่ยวพันเป็นญาติอันใด วาจานี้ทำให้เจินจิ้งเอ่ยอันใดไม่ออกอยู่เป็นนาน สีหน้าเปลี่ยนไปมา ดั่งจานผสมสีก็มิปาน เจินอี้ยิ้มออกมาอย่างเบิกบาน นางรีบเอ่ยขึ้นด้วยปากไวว่า พี่สามวางใจเถิด ต่อให้อนาคตของพี่ห้าจะเป็นเช่นใด อย่างน้อยก็ต้องได้นั่งเกี้ยวแปดคน ยกออกไปจากประตูจวนแน่ เจินจิ้งหรี่ตาลง กว่าสายตาเย็นชามองเจินอี้คราหนึ่ง แล้วยกมุมปากขึ้น เอ่ยเนิบนาบว่า งั้นหรือ แม้จะมีสามีในตระกูลที่ขายโลงศพอันใดนั่นก็ได้หรือ วนยาฉีโมโหถึงขีดสุด เป็นเจ้าจริงๆ เจ้าคือคนผู้นั้น คนผู้นั้น เจ้าก็เป็นคนวางแผนไว้ใช่หรือไม่ ญาติผู้น้อง เจ้าคิดว่าข้าเก่งเกินไปแล้ว ข้าไหนเลยจะเก่งกล้าปานนั้น เรื่องนี้มิใช่ว่าคนทั่วทั้งจวน ต่างก็ทราบไปทั่วแล้วหรอกหรือ เจินจิ้งพูด พางมองแม่นมที่คอยรับใช้ตนคาหนึ่ง แม่นมผู้นั้นรีบตอบว่า บ่าวบังเอิญได้ยินพวกบ่าวไพร่พูดกันตอนที่ออกไปรับข้าวเจ้าค่ะ ข้าขอสู้ตาย วันนี้เราต้องตายกันไปข้าง วนยาฉีพุ่งเข้าไปสุดแรง แต่กลับถูกคนขวางเอาไว้แน่น นางดิ้นรนจนผมเผ้าหลุดลุ่ย ปิ่นปักก็ร่วงตก สภาพอเนจอนาถยิ่ง พอแล้ว เจินเมี่ยวตะโกนออกมาเสียงหนึ่ง ทุกคนพลันหยุดชะงักไปทันที เจินเมี่ยวเดินเข้าไปหาเจินจิ้ง มีแม่นมสองคนเดินเข้ามาขวางไว้ นางกวาดตามองด้วยสายตาเย็นชา มีอันใด แค่จะพูดคุยกับพี่สาวตนเอง ข้าผู้เป็นถึงเจียหมิงเซียนจู่ ทั้งยังเป็นฮูหยินของคุณชายผู้สืบทอด จวนเจิ้นกัวกง ก็ต้องขออนุญาตพวกเจ้าก่อนหรือ แม่นมสองคนมีสีหน้าปั้นยาก แล้วมองเจินจิ้งด้วยความลังเลคราหนึ่ง เจินจิ้งยิ้ม พวกเจ้าหลบไป แล้วมือก็วางลงบนท้องน้อย อย่างไม่รู้ตัว นางมองเจินเมี่ยวเดินเข้ามาหาตนด้วยสายตานิ่ง เจียหมิงเซียนจู่แล้วอย่างไร นางตั้งครรภ์เลือดเนื้อขององค์ชายหกอยู่ นางจะกล้าทำร้ายตนเชียวหรือ เจินเมี่ยวยืนนิ่งอยู่ต่อหน้าเจินจิ้ง นิ่งเงียบอยู่ครู่ใหญ่ ก่อนจะเอ่ยว่า พี่สาม คุณชายรองร้านขายโลงศพนั่น ท่านได้ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้หรือไม่ หากนางแค่ยุยงให้วนยาฉีไปงานเทศกาลโคมไฟ นางก็แค่ไร้ยางอาย แต่ก็ต้องโทษวนยาฉีที่มิอาจหักห้ามความเย้ายวนนั้นได้ ทว่าหากแม้แต่คน นางก็ยังตั้งใจจัดหามาเป็นพิเศษนั้น ก็ช่างน่ารังเกียจอย่างที่สุดเลย เปล่า เจินจิ้งเอ่ยตอบไม่ช้าไม่เร็ว ท่านสาบาน เจินจิ้งยิ้ม น้องสี่ เจ้าช่างไร้เดียงสาจริงๆ ข้าจะสาบานไปใยกัน ข้าบอกว่าไม่ได้ทำ เจ้าจะเชื่อก็ได้ ไม่เชื่อก็ช่าง มันเป็นเรื่องของเจ้า เกี่ยวอันใดกับข้าเล่า แม่นมจง ประคองข้าไปนั่งที ข้าเหนื่อยแล้ว เจินเมี่ยวสูดลมหายใจเข้าโดยแรงคราหนึ่ง แล้วหมุนตัวกลับทันที กลับกันเถิด วนยาฉีถูกชิงเกอลากออกไปอย่างไม่ใคร่ยินยอมนัก เจินจิ้งจ้องมองแผ่นหลังของเจินเมี่ยวนิ่ง แล้วยิ้มเย็นออกมาอย่างภาคภูมิใจ ครั้นเดินไปถึงหน้าประตูใหญ่ เจินเมี่ยวก็พลันหมุนกายกลับมา แล้วเชิดคางขึ้น เอ่ยเน้นย้ำทีละคำว่า เจินจิ้ง เจ้าต่ำช้าเพียงนี้ องค์ชายหกทราบหรือไม่ กล่าวจบก็สะบัดแขนเสื้อเดินจากไป เจินจิ้งยังมิทันได้ตอบโต้ ก็ไม่เห็นเจินเมี่ยวเสียแล้ว นางเตะกระถางดอกชาโดยแรงด้วยความโกรธจนกระถางล้มคว่ำ นายหญิง ท่านอย่าโกรธไปเลย ประเดี๋ยวจะเป็นอันตรายต่อพระราชนัดดาน้อยในครรภ์นะเจ้าคะ เจินจิ้งเริ่มสงบลง นางลูบท้องตนเบาๆ แล้วเผยยิ้มออกมา ใช่แล้ว ต่อให้เจินเมี่ยวบ้าคลั่งเพียงใด นอกจากใช้วาจาจิกกัด แล้วนางยังทำอันใดได้อีก นางกล้าแตะต้องตนแม้แต่ปลายก้อยงั้นหรือ จะถึงกับไปฟ้ององค์ชายหกเลยหรือ นางไม่เชื่อหรอกว่าญาติผู้น้องของตนทำเรื่องเช่นนั้นออกมาแท้ๆ แล้วนางยังมีหน้าไปพูดได้ อีกอย่างหลักฐานเล่าจะใช้เพียงคำพูดนั้นหรือมาเอาผิดนาง เจินจิ้งมองดอกชาสีแดงนั้น แล้วรู้สึกขวางตายิ่งนัก จึงยกเท้าขึ้นเตะมันโดยแรง จนแตกแล้วหมุนกายเดินกลับเข้าเรือนไป เจินเมี่ยวพาเวินยาฉีไปที่เรือนนางเวิน ท่านแม่ ข้าจะกลับจวนก่อน จะได้ให้คนส่งสารไปให้ซื่อจือ ให้เขาสืบประวัติคุณชายจากร้านขายโลงศพผู้นั้นสักหน่อย ก็ดีเหมือนกัน หากเขามาขอยาฉีด้วยความจริงใจก็ดียิ่ง ท่านอา วันยาฉีถอยหลังไปติดๆกัน หรือพวกท่านจะให้ข้าแต่งกับเขาให้ได้ คนผู้นั้นเขาตาเหล่นะ ยาฉี ข้าพูดคุยกับเด็กหนุ่มผู้นั้นอยู่หลายคำ แม้นตาเขาจะมีปัญหา แต่ก็มิได้ร้ายแรงอันใด หากมิจ้องมองจับผิด ก็ดูไม่ค่อยออกด้วยซ้ำ หากเขาเป็นคนดี เจ้าก็แต่งไปเถิด มีอาและญาติผู้พี่ทั้งหลายของเจ้าอยู่ ย่อมไม่มีทางให้เจ้าต้องเสียเปรียบแน่นอน ไม่เสียเปรียบ วันยาฉีทั้งร้องไห้ทั้งหัวเราะ สุดท้ายจึงยกมือขึ้นชี้เจินเมี่ยว ท่านอา ท่านพูดมาตามตรง หากคนที่ญาติผู้พี่ลากดึงลงน้ำในตอนนั้นเป็นเช่นเขา ท่านยังจะบอกให้นางแต่งกับเขาอยู่หรือไม่ ยาฉี นางวนถูกวาจานี้ทิ่มแทงจนสั่นไปทั้งร่าง สติทุกอย่างพังคลืนลง หลานสาวที่ตระกูลมารดาฝากฝังไว้กับนางได้แต่งให้กับบุรุษเช่นนี้นั้น ในใจนางเองก็มิได้รู้สึกดีอันใด แต่ก็เพราะไร้หนทางอื่นแล้วมิใช่หรือ เด็กสาวผู้นี้ เด็กสาวผู้นี้ต้องการชีวิตของนางหรือไร ใจดวงนั้นของเจินเมี่ยวก็เย็นยะเยือกขึ้นมาเช่นกัน นางประคองนางเวินพางกล่าวว่า ท่านแม่ ข้าจะกลับไปสืบสาวเรื่องราวดูก่อน แล้วค่อยว่ากันเถิด นางกวาดตามองสาวใช้ในเรือนคราหนึ่ง พวกเจ้าไปส่งคุณหนูเวินกับสวนเฉินเซียง แล้วดูแลให้ดี อย่าได้คลาดสายตา นางเวินกลัวว่าเวินยาฉีจะก่อเรื่องขึ้นมาอีก จึงส่ายหน้าพางเอ่ยว่า ให้ยาฉีพักอยู่ที่สวนเหอเฟิงก่อนเถิด เจินเมี่ยวบอกลานางเวินกับจวนกัวกงไป ปัญญาได้รออยู่ที่หน้าประตูแล้ว เมื่อเห็นนางลงจากรถม้า ก็ส่งจดหมายให้นางทันที ต้าไหนใน นี่เป็นสารที่ซื่อจือให้คนส่งมาให้ขอรับ ทั้งยังบอกว่าหากถึงยามเที่ยงแล้ว ท่านยังไม่กลับ ก็ให้ส่งสารไปที่จวนปัวได้เลยขอรับ เจินเมี่ยวรับมาแล้วกลับไปที่เรือนชิงเฟิง ครั้นนางเปิดขี้จดหมายออกอ่านได้เพียงครึ่ง ไปหลิงก็วิ่งเข้ามาภายในห้องด้วยท่าทีตระหนกกลัว ตาไหนใน เกิดเรื่องแล้วเจ้าค่ะ มีอันใด เจินเมี่ยวใจหายวาบขึ้นมา จวนปัวส่งคนมาแจ้งข่าวด่วน บอกว่า คุณหนู คุณหนูวัน แขวนคอตายเจ้าค่ะ แขวนคอตาย ช่วยทันหรือไม่ ไปหลิงเห็นแววตาของเจินเมี่ยวแปลกไป ก็รู้สึกเป็นห่วงขึ้นมา แต่ยังคงพูดตามความจริงว่า ไม่เจ้าค่ะ ตอนที่พบนั้น ศพก็แข็งทื่อไปแล้วเจ้าค่ะ เจินเมี่ยวพันตัวเย็นเฉียบขึ้นมาทันใด ใบหน้าขาวซีดอย่างที่สุด ต่อมาจึงหน้าแดงก่ำขึ้น ในใจนางนั้น ทั้งโมโหทั้งแค้นเคือง ทั้งมีความเสียใจอย่างยากจะบรรยาย เจินเมี่ยวโกรธที่เวินยาฉีมิเคยคิดถึงผู้อื่นเลยสักนิด นางตายไปเช่นนี้ ย่อมต้องเกิดสถานการณ์อันยากลำบากขึ้นแน่ ที่เสียใจคือ อย่างไรนางก็เป็นเพียงเด็กสาวอายุสิบห้าปีเท่านั้น ดั่งเช่นคนเราที่มิชอบหน้า ย่อมไม่อยากพูดจา ไม่อยากพบหน้า กระทั่งไม่อยากคบค้ากับเขา แต่หากบอกว่าอยากให้เขาตายนั้น ย่อมมิใช่แน่ ไปจวนเจี้ยนอานปัว เจินเมี่ยวเก็บจดหมายที่ยังอ่านมิทันจบนั้น ยัดเข้าไปในแขนเสื้อ แล้วรีบเดินทาง ครั้นถึงเรือนหน้าก็ร้องบอกปั้นย่าว่า ปั้นย่า เจ้าไปที่ศาลาว่าการ บอกกับซื่อจือว่า คุณหนูวันจวนเจี้ยนอานปัวสิ้นแล้ว ขอรับ ปั้นย่ารีบจูงม้าออกไปทันที เจินเมี่ยวขึ้นรถม้าอีกครา จื่อซูและชิงใต้คอยติดตามอยู่ซ้ายขวา ต้าไหนในท่านทำใจให้สบาย ทุกอย่างรอถึงจวนปัว ค่อยว่ากล่าวเถิด จื่อซูเอ่ยเตือนขึ้น เมื่อเห็นมือสองข้างของเจินเมี่ยว จิกลงไปยังเบาะรองนั่งอย่างไม่รู้ตัว เส้นโลหิตหลังมือปูดโปนขึ้นมา เจินเมี่ยวยิ้มขืน ข้าห่วงท่านแม่มากกว่า นางไม่กล้าคิดด้วยซ้ำว่าตอนนี้นางเวินจะเป็นเช่นไรบ้าง ไม่ว่าใครก็ตามที่หลานสาวตระกูลมารดามาพักอาศัยจวนตน แต่สุดท้ายกลับแขวนคอตาย ต่อให้มีชิดเชื้อกับตระกูลมารดาสักเท่าใด ก็ย่อมต้องรู้สึกอับอายอย่างที่สุด จนมิกล้าพบหน้าผู้คนได้ ยิ่งมิต้องพูดถึงนางเวินที่รักเอ็นดูเวินยาฉีด้วยใจจริงเลย เจินเมี่ยวแหวกผ้าม่านออกแล้วเอ่ยเร่ง เร็วกว่านี้หน่อย ครั้นผู้บังคับรถม้าได้ยิน ก็ยกแส้ขึ้นหวดบนร่างอาชา รถม้าจึงทะยานพุ่งไปข้างหน้าอย่างเร็วรี่ ไม่ไกลออกไปนัก มีคนสองคนที่กำลังควบอาชาอยู่นั้น พลันกระตุกเชือกหยุดอาชาตนทันใด บุรุษหนุ่มผู้นั้นสวมชุดน้ำตาลแดง มีสีหน้าไม่พอใจ ตระกูลใดกัน ถึงได้เหิมเกริมเช่นนี้ ขับรถม้าเร็วเช่นนี้ ไม่กลัวจะชนคนบาดเจ็บหรือไร ทั้งยังต้องให้ท่าน องค์ชายหก หลีกทางให้อีก แววขบคิดล้ำลึก ปรากฏวูบขึ้นในดวงตาขององค์ชายหก โดยทั่วไปแล้ว บุรุษเดินทางมักขี่ม้า หากนั่งรถม้า มักเป็นสตรี สัญลักษณ์บนรถม้านั้น เขาเห็นผ่านตาไปครู่หนึ่ง คล้ายจะเป็นของจวนกัวกง เหตุใดจึงเร่งรีบไปยังทิศทางนั้นเล่า ชื่อเสียงขององค์ชายหก ในเรื่องการกระทำตามใจ ไร้กฎเกณฑ์นั้น กระฉ่อนไปทั่ว แต่ความจริงกลับเป็นผู้ฉลาดปราดเปรื่องยิ่ง เมื่อเห็นรถม้ามุ่งไปทิศทางนั้น ก็คิดเชื่อมโยงไปถึงสตรีจวนกัวกงคนใด ที่จะมุ่งหน้าไปทางนั้นได้ ฉับพลันก็คาดเดาได้ทันทีว่าผู้ที่นั่งอยู่ในรถม้า ที่แท้ก็เป็นเจียหมิง นางรีบกลับจวนตระกูลมารดาไปใยกัน องค์ชายหกในยามนี้ย่อมไม่ทราบว่าคุณหนูซึ่งเป็นญาติของจวนปัวนั้นเกิดเรื่องอันใดขึ้น แต่กลับเกิดความคิดอยากจะไปสืบเสาะต้นเหตุขึ้นมาเสียอย่างนั้น ไม่เป็นไร เจ้ากลับไปก่อนเถิด ข้าจะไปจวนเจี้ยนอานปัวสักครา จวนเจี้ยนอานปัว เซียวอู่ซัง คุณชายผู้สืบทอดจวนหยวนเวยโห พลันคิดอันใดขึ้นมาได้ จึงเผยยิ้มยียวนอย่างที่สุดออกมา องค์ชายหก พระองค์คิดถึงพี่สะใภ้น้อยแล้วใช่หรือไม่ จวนหยวนเวยโห มีความดีความชอบยิ่ง บรรดาศักดิ์ที่มีมิได้ด้อยไปกว่าจวนเจิ้นกัวกงเลย กล่าวกันตามจริงแล้ว องค์ชายที่ไร้ที่พึ่งพิงนั้น ยังไม่มีศักดิ์ศรีเท่ากับคุณชายผู้สืบทอดจวนโหด้วยซ้ำ แต่ก็มิทราบด้วยเหตุใด เซียวอู่ซังกลับถูกชะตากับองค์ชายหก มาตั้งแต่เยาว์วัยแล้ว จึงประกาศตนเป็นสหายเล่าเรียนของเขา ไม่ทราบว่าทำให้องค์ชายหลายพระองค์และคนอื่นๆ ต้องทอดถอนใจด้วยความเสียดายมากมายเท่าใด และด้วยเหตุนี้เอง องค์ชายหกจึงมิได้เห็นเซียวอู่ซังเป็นเพียงสหายเล่าเรียนเท่านั้น แต่คนทั้งสองยังปฏิบัติต่อกันอย่างสหายรู้ใจ เจินจิ้งเป็นอนุที่กลับไปดูแลบำรุงครรภ์ที่จวนบิดาตน หลังจากที่เซียวอู่ซังทราบก็ลอบยิ้มกับตนเองอยู่นาน ในใจก็กล่าวว่าองค์ชายหกใส่ใจสตรีผู้หนึ่งถึงเพียงนี้ ดูท่าคงมิได้แค่ชมชอบธรรมดาเสียแล้ว มิน่าเล่าตอนไปที่เป่ยเหอจึงได้พานางไปด้วย ได้ยินวาจาหยอกล้อของเซียวอู่ซัง องค์ชายหกก็ยิ้มพลางเอ่ยดุว่า
พูดจาเหลวไหล พูดจาเหลวไหล เหลวไหลหรือ
เซียวอู่ซังเหล่ตาจ้ององค์ชายหก
องค์ชายหก พระองค์ต้องระวังไว้บ้างเช่นกัน อย่าได้ให้ขุนนางหลวงคนใดรู้เข้าเล่า
แม้นองค์ชายหกจะยังไม่มีพระชายา แต่หากโปรดปรานอนุคนหนึ่งอย่างออกหน้าออกตาเกินไป ในสายตาของขุนนางหลวงคร่ำครึย่อมมีแต่คำตำหนิด่าว่าเท่านั้นแล้ว องค์ชายหกยกแส้หวดม้าฟาดใส่เซียวอู่ซังเบาๆคราหนึ่ง แล้วเอ่ยด่าว่า
เจ้านั่นแหละที่นับวันยิ่งกำเริบเสิบสาร
ตามด้วยการตบหลังม้าคราหนึ่ง
เอาล่ะ ข้าไปก่อนแล้ว เจ้าก็ระวังปากตนให้ดีแล้วกัน
แม้นองค์ชายหกจะเอ่ยเช่นนั้น แต่ในใจกลับมิได้ไยดีอันใด ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ